เข้าหนึ่งสองแอดหวังให้มาให้ปังอีกงวดนี้หนึ่งตุลาคมหกหก
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนเลยมาค่ะ อี พี ที่สามแล้วนะคะติวต่อเพื่อความปังนะคะไอเราก็ติดเลขซะด้วยทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลยนะคะเลขสิออกตัวใดเนาะโอ้ยตายแล้วนะคะมาดูกันก่อนนะคะ อี พี นี้เริ่มกันจากชุดตัวเลขของแอดหวังให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งสถิติของแอดหวังงวดที่แล้วให้สองหนึ่งมาเลขก็ออกหนึ่งสองนะคะและนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะและสำหรับงวดใหม่หนึ่งตุลาคมแอดหวังให้มานะคะงวดนี้เด่นที่เลขหนึ่งกับเลขหกฝั่งซ้ายเป็นเลขหนึ่งจะมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งหกฝั่งขวานะคะเป็นเลขหกจะมีหกหนึ่ง หกสามและหกหกสำหรับงวดนี้เลขของแอดหวังนะคะเกิดมาสู้ไม่ได้เกิดมาเศร้านะฉายาของแอดหวังนั่นเองนะเอามาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้หนึ่งตุลาคมเลขของแอดหวังจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมมาลุ้นกันนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของแอดวาวานะคะทุกคนสำหรับใบนี้งวดที่แล้วแอดมินไม่เห็นข้อมูลนะคะเห็นข้อมูลสำหรับงวดใหม่หนึ่งตุลาคมเลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองสำหรับเลขมังกรมงคลเขาบอกว่างวดที่แล้วให้สามตัวแปดหนึ่งสองนะคะเราก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนเพราะว่าเรามาทันงวดหนึ่งตุลาคมนั่นเองนะคะสำหรับงวดใหม่ให้มาเลขมังกรมงคลนะคะจะมีเลขสี่นะคะเด่นที่เลขสี่ สามตัวหกสี่หนึ่ง หกสี่สองนะคะเลขแค่สองหางเท่านั้นสำหรับเลขของแอดวาวาอามาลุ้นกันสำหรับงวดนี้หนึ่งตุลาคมทราบผลกันอย่างแน่นอนนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้นะคะทุกคนเป็นการจับเทียบตัวเลขระหว่างแอดหนูน้ำกับแอดสุภาวดีนั่นเองนะคะสองตัวลงล่างงวดที่แล้วจับเทียบกันก็มีสี่หกและสำหรับงวดนี้จับเทียบชนตัวเลขกันระหว่างแอดหนูน้ำกับแอดสุภาวดีสองตัวลงล่างจะมีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่เจ็ด สี่แปด หกเจ็ด และก็เลขหกแปดนั่นเองสำหรับงวดนี้ถือว่ามีเลขหกเจ็ดกับหกแปดนี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดสุยแอดสุยให้มาก็มีเลขหกเจ็ดกับเลขหกแปดเช่นเดียวกันถือว่ามาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขใบนี้นะอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมสำหรับใบนี้นะคะและทีนี้มาดูกันที่เลขของแอดเทพกันบ้างดีกว่าสำหรับงวดที่ผ่านมาแอดมินไม่ได้นำมาฝากนะชุดเต็มของเขานะคะก็มีสองหนึ่งอยู่นะเกือบเข้าสามตัวให้สามตัวเก้าสองหนึ่งมา และสำหรับงวดใหม่แอดเทพลงให้แล้วนะคะสำหรับงวดหนึ่งตุลาคมสามตัวจะมีสอง ห้า หกกับหก เจ็ด สี่นะส่วนสองตัวจะมีห้า หก เจ็ด สี่ สอง ห้า สองตัวลงล่างให้ศูนย์ สี่กับเลขแปด สี่มานะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดเทพจะเข้าไหมมาลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะและทีนี้มาต่อกันด้วยชุดตัวเลขใบนี้นะคะผมชื่อดำให้มานะคะหนึ่งตุลาคมเน้นลงล่างหางเดียวแขนๆนั่นก็คือเลขเจ็ดสองนะคะทุกคนเน้นๆเม็ดเดียวเจ็ดสองแน่นอนเลยเจ็ดสองของแอดดำนี้ถือว่ามาตรงกันเลยกับเลขของแอดสามรัฐแอดสามรัฐก็ให้เน้นๆลงล่างสองเจ็ด เจ็ดสองเช่นเดียวกันนะตรงกันเลยที่หางนี้ซึ่งแอดดำก็ให้ชุดรองมาด้วยนั่นก็คือเลขศูนย์สอง สี่สองและสี่ศูนย์แน่นอนศูนย์สองนี้ถือว่าตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์นอตตี้นะคะและสำหรับใบนี้นะคะเป็นเลขจากเศรษฐีเรือนทองให้มาหนึ่งตุลาคมนะคะสามตัวเม็ดเดียวหางเดียวแขนแขนนั่นก็คือเลขสามสองเจ็ดนะทุกคนเน้นๆสามสองเจ็ด สองตัวให้หกหนึ่งก็ถือว่าเลขสองเจ็ดนี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดดำและสองเจ็ดนี้ยังตรงกันอีกกับเลขของแอดสามรัฐบางคนบอกหนูหลอนเลขเจ็ดสองค่ะครูไอ้ตายแล้วนะเนื่องจากว่างวดที่ผ่านมาเลขเด่นชนกันมากที่สุดอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้สองเจ็ดเจ็ดสองนะเลขดังเท่ากับไม่มานะทุกคนเลขตรงกันหลายเจ้าก็ไม่มาเช่นเดียวกันนะอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะทราบผลกันอย่างแน่นอนว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะรวมไปถึงเลขของแอดชลดานะคะทุกคนข้อมูลใหม่นะหนึ่งตุลาคมให้มาเขาบอกว่าชุดเน้นน่าจะอยู่ที่นี่นะชุดเน้นอยู่ตรงนี้แหละงวดนี้นะอ่ะสามตัวสี่หกหนึ่ง สี่หกเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดและสี่หกหก สองตัวจะมีหกหนึ่ง หกเจ็ด หกหกและเจ็ดเจ็ดนะคะแน่นอนเลยนะคะว่ามีสองตัวหกเจ็ด หกหก เจ็ดเจ็ด สามหางนี้ตรงกันเลยกับเลขของพี่ต้อยกับพี่ประกายพี่ต้อยพี่ประกายให้มานะคะซึ่งเข้าบ่อยเดินดีเช่นเดียวกันงวดนี้ให้หกเจ็ด หกหกและเจ็ดเจ็ดมาตรงกันเลยกับการจับชุดตัวเลขของแอชลดานะคะสามตัวก็มาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้ว่าจะเป็นยังไงนะคะและสามตัวของแอชลดานะคะชุดสามตัวของเขาสี่หกหนึ่งนี้มาตรงกันเลยกับเลขสามตัวของแอดวาวาแอดวาวาก็ให้หกสี่หนึ่งเช่นเดียวกันแอดวาวาหกสี่หนึ่งแอดชลดาสี่หกหนึ่ง สามตัวตรงกันที่หางนี้อามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้เป็นข้อมูลใหม่นะคะทุกคนเลขจากแอดส้มนะคะเลขเขาให้มาเป็นการจับเลขเด่นของเขานั่นเองงวดหนึ่งกันยายนเลขเด่นก็คือเลขเจ็ดกับเลขแปดนะคะเขาบอกว่ามาหนึ่งตัวนะคะหาจับตัวเลขใส่เอาปรากฏว่ามาทั้งสองตัวหนึ่งกันยายนเลขออกสี่เจ็ดแปดนะคะทุกคนต่อมาสิบหกกันยายนแอดส้มให้มานะคะมาหนึ่งตัวหาจับตัวเลขเด่นใส่เอาให้หนึ่งกับสองมาปรากฏว่าเลขออกหนึ่งสองจริงๆเลขเด่นของเขา กลายเป็นว่ามาเป็นเลขที่ออกนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ็ดแปดหรือหนึ่งสองแอดส้มก็มาทั้งสองงวดเลยนะอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดใหม่ขนมไทยหนึ่งตุลาคมแอดส้มให้มาเด่นที่เลขหกกับเลขเจ็ดมาตัวนะคะหาเลขเด่นใส่เอาอาจจะเป็นหกเจ็ดอีกเข้าติดกันเป็นสามงวดติดก็เป็นไปได้สำหรับชุดตัวเลขของแอดส้มนะคะเลขเด่นของเขาก็ถือว่าเข้ามาแล้วสองงวดนะคะอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้นะคะมาถึงเลขของเอาให้รวยนะสำหรับงวดนี้เอาให้รวยจะพาเรารวยไหมนะคะอ่ะหนึ่งตุลาคมเด่นที่เลขหนึ่งจะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่และหนึ่งหกอ่ะหนึ่งสองก็เพิ่งเป็นเลขที่ออกไปแล้วนะสำหรับเลขหนึ่งสองนะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับชุดตัวเลขของเอาให้รวยใบนี้หนึ่งหกก็สวยเช่นเดียวกันสำหรับเลขเขานะคะส่วนเลขพญาคันคากอยู่ฝั่งด้านบนนั่นเองนะคะชุดเดียวกันนี้นะคะทุกคนเลขพญาคันคากเด่นที่เลขศูนย์นะจะมีทั้งหมดสี่หางด้วยกันนั่นก็คือเลขศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าแน่นอนเลยศูนย์สองและศูนย์เก้านี้ตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์นอตตี้อาจารย์นอตตี้ก็ให้เน้นๆศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะมีศูนย์สองที่ตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์นอตตี้กับพญาคันคากอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะและมีศูนย์หกด้วยค่ะทุกคนแอดมินตกหล่นไปพญาคันคากมีศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เก้า สามหางนี้ตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์นอตตี้อ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมนะคะมาต่อเนื่องกันที่เลขของเซียนผาขาวให้มางวดนี้หนึ่งตุลาคมนะคะทุกคนสำหรับเลขของเซียนผาขาวนะคะแอดมินจะอ่านเฉพาะตัวเน้นของเขานะคะสองตัวบนฟ้าลงล่างเขาให้เน้นที่เลขห้าแปด หกสาม ห้าสามส่วนสามตัวเซียนผาขาวให้เน้นที่สองหางนี้นั่นก็คือเลขหกหกสามกับหกห้าสามนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะเด่นๆนะคะเด่นๆเลยจะมีหกสามและเลขห้าสามนั่นเองเป็นเลขจากเซียนผาขาวนะเอามาลุ้นกันว่าเลขเซียนผาขาวจะเข้าไหมสำหรับงวดนี้แล้วก็เลขของเซียนอัศนีขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเขาด้วยไม่ว่าจะเป็นเซียนผาขาวและเซียนอัศนีนะคะหนึ่งตุลาคมให้มาเด่นที่เลขหกสำหรับเซียนอัศนีสองตัวนะคะวิ่งบนฟ้าหกสามวิ่งลงล่างเลขห้านั่นก็คือห้าเจ็ด สองตัวบนฟ้าหกสาม สองตัวลงล่างให้เม็ดเดียวห้าเจ็ดเช่นเดียวกันนะมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับเลขของเซียนอัศนีนะคะทุกคนอันนี้อาจจะเป็นชุดเน้นชุดตัดของเขาหรือเปล่าเนื่องจากว่างวดที่ผ่านมาเลขของเซียนอัศนีก็เข้าอยู่นะเข้าหนึ่งสองแอดมินก็นำมาฝากเช่นเดียวกันในคลิปนี้เลยนะอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆรวยๆ ปังๆ สอบผ่านไปด้วยกันนะคะ เจอกันใน อี พี หน้าค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟัง ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน อย่าเจ็บ อย่าจน สวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮงเฮงมันหมาน สุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.